อัปเดตล่าสุดน้องลิซ่านะคะสำหรับรายการที่ไปโปรโมทเมกาค่ะล่าสุดวันนี้ออกมา 2 คลิปรัวๆค่ะจาก 2 รายการนั่นก็คือรายการที่ 1 นะคะแซกแซงโชว์ค่ะโดยสัมภาษณ์โดยคุณแซกแซงนั่นเองนะคะล่าสุดค่ะที่ออกมาอัปโหลดเอาไว้ผ่านทาง YouTube แล้วค่ะช่วงเวลา 6 โมงเช้าของไทยเราก็สามารถไปติดตามรับชมเต็มๆได้นะคะที่แซกแซงโชว์ช่อง YouTube ค่ะส่วนอีกหนึ่งคลิปนะคะมาจาก Kiss FM 102.7 ของคุณโจโจ้ไรและก็ลูกสาวน้องโซฟีค่ะล่าสุดค่ะออกมาอัปโหลดคลิปนี้ไว้ในช่อง YouTube แล้วล่าสุดค่ะซึ่งในคลิปของ Kiss FM ค่ะพูดถึงวันฝึกซ้อมของน้องลิซ่าและก็พบกับพี่สาวของเธอนั่นก็คือสาว BLACKPINK นะคะบอกว่าส่วนที่ 1 ดังนั้นก็น่าจะมี EP ต่อไปเพราะว่าเวลาคลิปประมาณ 3.44 นาทีเองค่ะดังนั้นค่ะทาง Kiss FM เนี่ยกับคุณโจโจ้ไรค่ะเดี๋ยวจะออกมาอีกแน่ๆแต่ว่าทางแซกแซงโชว์นะคะมาแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะคะโดยคลิปทั้งหมดมี 35 นาทีนั่นเองค่ะแต่ว่าสำหรับใครค่ะที่ฟังอังกฤษไม่รู้เรื่องนะคะจะต้องไปกดแปลอัตโนมัติเอานะคะซึ่งจากประสบการณ์นะคะจากที่แอดมินทำคลิปแล้วก็ดูช่อง YouTube มานะคะซึ่ง YouTube นะคะถ้าหากว่าทางต้นฉบับของคลิปนี้ค่ะเขาไม่ทำซับให้เราถ้าเราไปกดแปลอัตโนมัติเอาในช่อง YouTube นะคะมันก็อาจจะพอใช้ได้เป็นบางส่วนค่ะแต่ว่าความหมายอาจจะไม่เป๊ะ 100% เพราะว่าทาง YouTube ค่ะเขาค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับว่าฟังเสียงเอาค่ะดังนั้นความหมายอาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงค่ะแต่ก็พอช่วยได้อยู่นอกจากว่าทางต้นฉบับเขาเนี่ยค่ะจะทำซับให้เราแล้วทีนี้ค่ะ YouTube เขาสามารถให้ต้นฉบับเนี่ยเลือกได้หลายภาษาเลยว่าจะแปลภาษาอะไรบ้างนะคะดังนั้นค่ะแฟนๆค่ะไปกดแปลอัตโนมัติฟังได้เลยนะคะโดยก็พอเข้าใจทางต้นฉบับนะคะที่เขาไม่ทำซับมาเพราะว่ามันประมาณ 35 นาทีเลยค่ะแต่ก็ซับนี่ค่ะจะเป็นซับที่ทาง YouTube นะคะเขาทำออกมาให้โดยอัตโนมัติดังนั้นค่ะก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงค่ะวันนี้ค่ะแอดมินค่ะได้รวบรวมคำถามคำตอบพอคร่าวๆนะคะในคลิปที่น้องลิซ่าออกรายการแซกแซงโชว์ก่อนแล้วกันนะคะโดยตัวอย่างคำถามและก็คำตอบค่ะมีดังต่อไปนี้คุณแซกแซงถามน้องลิซ่าว่าแฟชั่นสำหรับคุณคืออะไรลิซ่าก็บอกเขาว่าแฟชั่นสำหรับฉันเป็นการบ่งบอกว่าฉันเป็นใครเรียกว่าลิซ่าก็คือลิซ่านะคะทีนี้ค่ะล่าสุดน้องลิซ่าก็ได้ spoil งานวง2รอบนะคะน้องลิซ่าบอกเขาว่า BLACKPINK เนี่ยจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแต่มันเป็นความลับนะคะก็ต้องรอติดตามว่างานวงค่ะจะออกมาในรูปแบบไหนตั้งตารอเลยจ้าลิซ่า spoil ถึง2รอบเลยนะคะในคลิปของคุณแซกแซงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องชุดฮาโลวีนของน้องลิซ่านะคะลิซ่าก็บอกเขาว่าพี่ซูเนี่ยคือตั้งใจในการเป็นลิซ่าในวันฮาโลวีนมีการทำการบ้านมาอย่างดีเลยแล้วก็ให้ลิซ่าเป็นคนเลือกลุคให้แล้วก็บอกสไตลิสต์ให้เตรียมชุดมาให้ด้วยน่ารักมากๆค่ะโดยพี่ซูค่ะตลกมากน้องลิซ่าเนี่ยก็ส่งข้อความไปหาพี่ซูในวันฮาโลวีนค่ะบอกว่าพี่อยากจะใส่อะไรพี่ซูก็ตอบว่าโอ้ฉันจะใส่อะไรดีควรใส่อะไรดีนะไม่รู้จะใส่อะไรแต่อยากเป็นLALISAนะก็เลยส่งรูปมาให้น้องลิซ่าต้นฉบับดูด้วยนะคะแล้วก็ให้เลือกนะคะสรุปมงลงที่ชุดLALISAนี่เลยค่ะแล้วก็หมวกบินนี่นะคะซึ่งในคลิปค่ะน้องลิซ่านะคะมีการพูดถึงเจนนี่นะคะบอกว่าเป็นสไตลิสต์ส่วนตัวประมาณนี้เพราะว่าเป็นคนช่วยเลือกชุด ใส่แบบนี้ดีไหมประมาณนี้นะ ซึ่งน้องลิซ่าค่ะมีการพูดถึงพี่ๆ BLACKPINK ว่า BLACKPINK เป็นเหมือนครอบครัวเป็นพี่น้องไม่ใช่แค่ทีมเดียวกัน ไม่ใช่คนทำธุรกิจร่วมกัน และก็บอกว่าสมาชิกของฉันสนับสนุนฉันเก่งมากๆ พวกเขามาที่การถ่ายทำมิวสิกวิดีโอโรเซ่อยู่กับฉันจนเช้าเธอใช้เวลาอยู่กับฉันทั้งคืน เธอแค่นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์แล้วก็พูดว่าลิซ่าลิซ่าตลอดเวลา ส่วนจีซูกับเจนนี่ก็อยู่ที่นั่นด้วยค่ะ ซึ่งมันพิเศษมากๆค่ะทั้งสี่สาวอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ได้แข่งขันกันเหมือนเรือทั้งหมดที่อยู่เพื่อกันและกันประมาณนี้เนาะเรียกได้ว่านี่เลยค่ะ จึงเป็นวงดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้สำหรับ BLACKPINK ค่ะ ส่วนสำหรับกระแสเพลง Money นะคะน้องลิซ่าค่ะเขาก็รู้นะคะว่ามีคนเอาเพลง Money เนี่ยไปใส่ในซีรีส์ Squid Game และมันก็เป็นไวรัลใน TikTok มีการบอกว่า thank you ค่ะด้วยนะคะเรียกว่าลิซ่าก็เห็นความไวรัลใน TikTok ของ Squid Game กับเพลง Money ของตัวเองแล้วนะคะลิซ่าพูดถึงโซโล่เดี่ยวของตัวเองค่ะลิซ่าบอกว่าโซโล่ครั้งนี้มันต่างออกไปรอบก่อนมารายการนี้คือมากับ member ซึ่งสาวๆวงนี้ค่ะเขาก็เคยมาแล้วกับแซกแซงโชว์นะคะลิซ่าบอกว่าตอนนี้กลับมาอีกครั้งคนเดียวไม่มีสมาชิกก็เลยรู้สึกกังวลนิดหน่อยค่ะสำหรับการถ่ายทำเพลง Money นะคะ คุณแซกแซงค่ะก็ถามว่าใช้เวลาเท่าไรในการถ่ายทำ Money ในสตูดิโอนะคะลิซ่าก็บอกว่าฉันแค่ลองทำตั้งแต่เริ่มต้นในการถ่ายทำ Money และก็แค่เพียงปรับนั่นนี่เล็กน้อย แต่ว่าจริงๆทั้งหมดนั้นทำใน take แรก take เดียว ก็คือถ่ายจบม้วนเดียวค่ะ เรียกว่าเก่งจริงๆเลยค่ะน้องลิซ่าลิซ่าบอกว่าคนรู้จักฉันในฐานะสมาชิกจากแรปเปอร์ BLACKPINK ดังนั้นในโซโล่ของฉัน ฉันอยากจะให้พวกเขารู้จักฉันในนามของ LALISA นะคะลิซ่าค่ะพูดถึงอัลบั้มและก็เพลง LALISA บอกว่าถ้าแบบว่าเดินไปไหนมาไหนแล้วคนจำได้นั่นโอ้คือ LALISA เขาจำชื่อได้จากเพลงลิซ่าก็จะมีความสุขมากจริงๆค่ะ เรียกว่าจำชื่อได้แบบชื่อเต็มๆของน้องนะคะลิซ่าพูดถึงเมืองนิสด้วยนะคะ บอกว่าหลังจากเสร็จจากโซโล่แล้วค่ะ ก็มีช่วง day off น้องก็เลยไปเมืองนิสค่ะ แต่ก็ไม่อยากใช้เวลาอยู่คนเดียวก็เลยแบบชวนคุณแม่มาค่ะ น้องก็บอกว่า2 week เนี่ยมันผ่านไปไวมากนะคะ น้องก็อยากกลับไทยเร็วๆนี้ ซึ่งการที่ได้อยู่กับคุณแม่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ คุณแม่ค่ะก็ยังมีการพูดกับน้องลิซ่าด้วยว่า 2 อาทิตย์มันสั้นมากนะ แม่ต้องกลับไทยแล้ว เมื่อไรจะได้เจอหนูอีกครั้งลิซ่าก็บอกว่า Mom หนูจะไปเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าสั้นจริงๆนะคะสำหรับ2 week หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาร่วมปีนะคะ โมเมนต์แม่ลูกเดี๋ยวก็ต้องรอดูค่ะว่าน้องลิซ่านะคะ จะได้กลับไทยตอนไหน ก็อยากจะให้น้องมีโมเมนต์กับครอบครัวนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว นอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่าก็ยังพูดถึงเรื่องน้องแมวนะคะ คุณแซกแซงถามว่าเป็นยังไงบ้างกับการเลี้ยงน้องหมาลิซ่าก็บอกว่าโหมีอะไรต้องจัดการเยอะเลยค่ะ เขาจะไม่เหมือนน้องแมว แมวจะแบบว่าฉันต้องการพื้นที่ส่วนตัว แต่น้องเลิฟเนี่ยดูเบอร์แมนเขาโตขึ้นแบบทุกๆวัน แต่เขาก็น่ารักค่ะ คุณแซกแซงก็บอกว่าเขาต้องการความรักมากมายลิซ่าก็บอกค่ะว่าใช่เลิฟต้องการความ love นะคะ แล้วก็มีการพูดว่าเลโก้กับเลิฟนะคะ friend กันสุดๆเลยนะคะสองตัวนี้เข้าซี้กันนะคะ โดยลิซ่าค่ะก็บอกอีกค่ะว่าบ้านของฉันอบอุ่นขึ้นนะ เมื่อเลิฟเข้ามา เลโก้และก็เลิฟเขาเปรียบเสมือนเพื่อนซี้กันเลิฟถูกแมวตะปบบ่อยมากแต่เขารักแมวเขาอยู่นิ่งๆแต่ว่าเลโก้เข้ามาหาเลิฟและพวกเขาก็ตัวติดกันค่ะน้องลิซ่าค่ะก็ยังได้มีการพูดถึง reaction เพลงLALISAนะคะบอกว่าไปดูใน channel ของเพื่อนในคลิป reaction เพลงLALISAแล้วลิซ่าก็เห็นคุณแม่ร้องไห้ลิซ่าก็เลยถามคุณแม่ว่าร้องไห้ทำไมคุณแม่ก็ตอบว่าสิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นแล้วนะลูกประมาณนี้นะคะลิซ่าบอกว่าคุณแม่เนี่ยท่านรอสิ่งนี้มานานนั่นเองนะคะเรียกว่าได้ฟังแล้วก็ใจฟูมากๆเลยค่ะอยากให้น้องมีโซโล่เมื่อพิธีกรถามน้องลิซ่าอีกค่ะว่าเปิดเพลงให้ member ฟังเป็นยังไงบ้างครั้งแรกน่ะน้องลิซ่าก็บอกค่ะว่าครั้งแรกเลยคะเธอบอกว่าเจนนี่นะคะน้องลิซ่าพูดถึงเจนนี่นะคะเจนนี่บอกว่าLALISAกับ Money เป็นการรวมตัวกันที่ดีเพราะว่าเพลงLALISAเหมือนกับตัวตนของฉันส่วนเพลง Money ก็เหมือนกับเพลงที่บอกว่าฉันจะทำอะไรคือเธอสามารถจินตนาการได้นะคะว่าฉันจะทำแบบนี้ฉันกับ Money แหมน้องลิซ่าพูดถึงเจนนี่บ่อยเลยนะคะเนี่ยซึ่งในรายการค่ะเรียกว่าพิธีกรก็โดนตกแล้วล่ะค่ะโดยรายการค่ะมีการเตรียมหมอนแมวน่ารักไว้ให้น้องลิซ่าด้วยนะคะยายหนูของเราค่ะก็ใส่ลายแมวเหมียวไปในรายการด้วยวีเจค่ะก็ชมเปาะว่าน้องแมวน่ารัก2ตัวด้วยกันนะคะอะไรก็คือชี้ไปที่ตัวเองนะคะแล้วก็ร้องตะแง้วนะคะเรียกว่าน่ารักมากๆพิธีกรถึงกับเขินไม่ไหวค่ะนอกจากนี้นะคะอีกประเด็นหนึ่งค่ะน้องลิซ่าค่ะก็ยังได้มีการพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าในโซโล่นะคะน้องลิซ่าบอกว่าในโซโล่เดี่ยวเนี่ยน้องลิซ่าเลือกเสื้อผ้าโซโล่เองทั้งหมดเลยค่ะนี่คือประเด็นคร่าวๆนะคะในรายการแซกแซงโชว์ค่ะที่ออกอากาศตอน 6 โมงเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 64 ของเวลาไทยค่ะโดยทั้งหมดทั้งมวลค่ะคลิปจากแซกแซงโชว์มี 35 นาทีเป็นรถจ้ะฟังกันยาวๆก็เลยออกมาสรุปเป็นประเด็นให้ได้ฟังรวมๆประมาณนี้ค่ะก็สัมภาษณ์เรื่องทั่วไปเนาะก็เกี่ยวกับเพลงนะคะชีวิตส่วนตัวของน้องลิซ่านะคะแต่ว่ารายการนี้ค่ะบอกเลยจัดเต็ม 35 นาทีค่ะแซกแซงโชว์ก็อย่าลืมไปติดตามรับฟังรับชมนะคะในช่อง YouTube ของแซกแซงโชว์ค่ะส่วนอีกคลิปหนึ่งนะคะก็มาติดๆ 7 โมงเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน 64 เป็น part ที่ 1 ของทาง Kiss FM นะคะดังนั้นก็ต้องมี part 2 part 3 ตามต่อมาหรือไม่เป็นเวลา 3 นาทีกว่าๆนะคะของทางคุณโจโจไรและก็น้องโซฟีค่ะที่ได้สัมภาษณ์พี่ลิซ่าในหัวข้อลิซ่าพูดถึงวันฝึกซ้อมของเธอและก็พบกับพี่สาวจากวง BLACKPINK นะคะ part ที่ 1 ค่ะลิซ่าก็เผยถึงเรื่องนี้ค่ะว่าฉันฝึกมาประมาณ 5 ปีแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฉันแต่ฉันคิดว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับฉันฉันได้พบกับเนื้อคู่ของฉันอย่างเจนนี่จีซูโรเซ่และฉันก็รู้สึกพวกเขาเป็นเหมือนพี่สาวของฉันมันเป็นความทรงจำที่ดีนั่นเองนะคะทางรายการ Kiss FM ได้ลงเอาไว้3นาที44วินาทีค่ะก็สามารถไปรับชมกันได้ไม่มีซับเหมือนกันค่ะแต่ว่าก็ให้เพื่อนๆนะคะกดแปลอัตโนมัติค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นภาษาไทยเดี๋ยวแอดมินค่ะจะทำคลิปกดแปลให้สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะคะแต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดหน่อยนะคะไม่ได้เป๊ะ 100% นอกจากว่าทางต้นฉบับนี่ค่ะเขาจะตั้งใจทำซับไว้ให้เราและก็ล่าสุดค่ะทางคุณแซกแซงนะคะก็ได้อัปเดตภาพนี้ให้เราได้ชมกันแบบตาแตกด้วยนะคะสำหรับแฟชั่นของน้องลิซ่าเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีค่ะเรียกว่าสัมภาษณ์2คลิปนี้ค่ะน่ารักน่าชังมากๆพิธีกรนี่ก็คือยิ้มทั้งคลิปกันเลยทีเดียวนะคะเห็นน้องลิซ่าทำท่าเมี้ยวเมี้ยวใส่ก็คือตายไปเลยแม่ อย่าลืมไปติดตามชมค่ะ เรียกว่าลูกสาวค่ะน่ารักมากๆเลย ซึ่งน้องลิซ่าไปอัดเทปนี้นะคะ ก็คงเป็นเทปที่พวกเราเนี่ยได้เห็นเธอนะคะ มาทำ react หลังจากที่ไปโปรโมทในรายการวิทยุ ตอนที่คุณบลูบลูเบรเกอร์นะคะ ได้เปิดทางวิทยุนั่นเอง ตอนที่ลง IG Story ชุดเดียวกันเลยจ้า โดยพิธีกรนะคะ ตลอดเวลาที่ฟังน้องลิสสัมภาษณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ยิ้มหวานเลยทีเดียว คลิปนี้ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปติดตามรับชมและก็คอมเมนต์เพื่อเพิ่ม engagement ให้กับน้องลิซ่าของเรานะคะ